มาช่วงเบรกนี้เดี๋ยวเราจะอัปเดตเรื่องของสภาพอากาศกันด้วยนะคะคุณผู้ชมและแน่นอนว่าสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ส่งผลกับเรื่องของการเดินทางของเราด้วยเหมือนกันการวางแผนการเดินทางแล้วก็มาตรการในการที่จะดูแลความปลอดภัยนะคะให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะกรมทางหลวงเองก็มีมาตรการต่างๆในช่วงหน้าฝนนะคะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเช้านี้เราไปพูดคุยกันค่ะกับท่านพงษ์พันธ์จันเงินผู้อำนวยการสำนักอำนวยความปลอดภัยกรมทางหลวงนะคะสวัสดีค่ะผอ.พงษ์พันธ์คะ
อืม สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีท่านพิธีกรและท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านครับ
ครับผมท่านผอ.ครับในช่วงนี้ประเทศไทยเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการฝนตกหนักในหลายๆพื้นที่เลยทางกรมทางหลวงเองมีแนวทางในการอำนวยความสะดวกและก็ความปลอดภัยให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนยังไงบ้างครับ
ค่ะ อืม อืม
ครับก็ตามที่พวกเราทราบกันดีว่ากรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยนะครับได้ประกาศว่าวันที่ 22 พฤษภาที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ประเทศไทยเริ่มเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะครับจริงๆกรมทางหลวงเนี่ยเรามีการเตรียมความพร้อมตั้งแต่ก่อนเข้าฤดูฝนนะครับแล้วก็มีการเร่งทำการปรับปรุงทางหลวงนะครับแล้วก็เพิ่มทัศนวิสัยการมองเห็นนะครับให้อยู่ในสภาพดีแล้วก็มีการเร่งติดตั้งอุปกรณ์อำนวยความปลอดภัยต่างๆนะครับซ่อมบำรุงอุปกรณ์ให้มีความสภาพพร้อมใช้งานได้ตลอดเวลานะครับ
อืม
นอกจากนี้เนี่ยกรมทางหลวงเองก็ได้มอบหมายให้หน่วยงานในท้องที่ต่างๆนะครับทั้งสำนักงานทางหลวงแขวงทางหลวงเนี่ยนะครับเตรียมมาตรการความพร้อมแล้วก็เฝ้าระวังนะครับตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุระหว่างเกิดเหตุแล้วก็หลังเกิดเหตุครับ
อืมนะคะนะเดี๋ยวขอขยายความในแต่ละอย่างที่สำคัญนะคะเพราะว่าบอกอย่างเช่นเรื่องของการเพิ่มทัศนวิสัยอ่ะอันนี้เราเข้าไปทำอะไรยังไงเพื่อจะเพิ่มทัศนวิสัยคะ
ครับก็คือในการเพิ่มทัศนวิสัยการมองเห็นเนี่ยนะครับก็มีตั้งแต่
อืม อืม
จริงๆผมขออนุญาตเล่าตั้งแต่ว่าเรามีมาตรการตั้งแต่การป้องกันนะครับก่อนเกิดเหตุนะครับเมื่อก่อนเกิดเหตุฝนตกซึ่งฤดูฝนเนี่ยเป็นช่วงฤดูที่อาจจะเกิดส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุบนทางหลวงได้ง่ายขึ้นนะครับ
อาค่ะ อืม
อืม
จริงๆเนี่ยเรามีมาตรการตั้งแต่การป้องกันนะครับแล้วก็การรับมือขณะเกิดเหตุแล้วก็ฟื้นฟูหลังเกิดเหตุนะครับ
ค่ะ อืม
ในช่วงของการป้องกันเนี่ยการเพิ่มทัศนวิสัยเนี่ยนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของการป้องกันนะครับ
อืม
เรามีการเตรียมความพร้อมเอาเรื่องบุคลากรก่อนนะครับกรมทางหลวงมีการเตรียมความพร้อมบุคลากรตลอด 24 ชั่วโมงนะครับเครื่องมือเครื่องจักรตอนนี้เราเตรียมความพร้อมไว้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
และขณะเดียวกันเนี่ยก็เพิ่มทัศนวิสัยการมองเห็นก็คือปรับปรุงเส้นทางนะครับอย่างเช่นเรื่องของไฟฟ้าแสงสว่างเนี่ยนะครับเรามีการซ่อมบำรุงตลอดเวลานะครับให้สามารถใช้การได้ดีตลอดเวลาตัดแต่งต้นไม้นะครับที่อาจจะบดบังทัศนวิสัยการมองเห็นหรืออาจจะเสี่ยงต่อการเกิดเหตุเมื่อเกิดลมพายุแรงอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อา อืม อืม
ครับ
อา
แล้วก็มีการตรวจสอบพวกอุปกรณ์ ความมั่นคงแข็งแรงของสะพานอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพื่อให้ผู้ใช้ทางเนี่ยมีความสะดวกแล้วก็ปลอดภัยในการเดินทางมากที่สุดครับ
ก็คือจริงๆเนี่ยกรมทางหลวงเนี่ยตรวจสอบอยู่ตลอดแล้วทั้งปีแต่พอช่วงหน้า
ครับ
ใช่ครับ
ฝนเนี่ยอันเนี้ยต้อง
ตรวจสอบเป็น
เข้มข้นเป็น
เพิ่มเป็น
พิเศษ
พิเศษใช่ครับ
พิเศษ นะคะพวกป้ายอะไรต่างๆอันไหนก็ต้องให้ชัดเส้นอะไรต่างๆด้วยอย่างนั้นใช่
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ไหมคะ
เมื่อกี้นี่คือขั้นตอนของการป้องกันแต่ขั้นตอนของขณะเกิดเหตุแบบนี้ครับมีขั้นตอนในการเตรียมเอาไว้ยังไงบ้างฮะ
นะคะ อืม เออ
ครับผมในช่วงของการเกิดเหตุเนี่ยสิ่งแรกที่กรมทางหลวงให้ความสำคัญก็คือเราต้องแจ้งให้กับผู้ใช้ทางหลวงเราทราบนะครับ
อืม
เราก็มีช่องทางการสื่อสารต่างๆนะครับทั้งสายด่วนทางหลวง1586นะครับหรือไม่แม้กระทั่งช่องทางต่างๆนะครับสื่อสารมวลชนต่างๆแล้วเรามีเราเรียกว่าป้ายนะครับป้ายปรับเปลี่ยนข้อความได้อัตโนมัตินะครับที่เราเรียกว่า
อ๋อ
อืม
ป้าย VMS นะครับที่สามารถสื่อสารให้ข้อมูลกับผู้ใช้ทางหลวงซึ่งมีการติดตั้งอยู่ทั่วประเทศนะครับประมาณ 40 กว่าแห่งเนี่ยนะครับท่านขับรถไปตามต่างจังหวัดเนี่ยท่านจะเห็นว่ามีป้ายที่แนะนำเส้นทางบอกสภาพการจราจรนะครับหรือบอกข้อควรระวังในการขับขี่นะครับตลอดเส้นทางนะครับและขณะเดียวกันเนี่ย
อืม อืม อ๋อ ค่ะ
ระหว่างเกิดเหตุเนี่ยซึ่งเป็นช่วงที่สำคัญเนี่ยนะครับเราก็จะมีการประเมินว่าถ้าช่วงใดมีน้ำท่วมสูงที่การจราจรไม่สามารถจะผ่านได้เนี่ยนะครับเราก็จะมีการแนะนำเส้นทางเลี่ยงนะครับแล้วก็มีการอำนวยการจราจรร่วมกับตำรวจทางหลวงและสิ่งสำคัญที่สุดก็คือบางจุดเนี่ยนะครับอาจจะเกิดดินโคลนถล่มหรือเกิด
อืม
สะพานขาดอย่างนี้เป็นต้นนะครับทางกรมทางหลวงเองเนี่ยก็มีอุปกรณ์แล้วก็มีทีมงานที่จะต้องเข้าไปเคลียร์พื้นที่หรือ
อืม
ทำการซ่อมบำรุงโดยเร็วนะครับอันนี้ก็คือระหว่างเกิดเหตุนะครับ
ครับ
นะคะคือถ้าอย่างเวลามีเหตุการณ์เนี่ยทุกอย่างจะต้องทำให้รวดเร็วดินสไลด์
ใช่ครับ
อะไรต่างๆเครื่องจักรต้องเข้าเลยเคลียร์
อืม
ใช่ครับ
พื้นที่ นะคะให้ถนน
ครับ
ใช่ครับ
กลับมาใช้งานได้โดยเร็ว
ใช่
ทีนี้
อืม
ครับ
ขั้นตอนหลังการเกิดเหตุก็คือช่วงของการฟื้นฟูล่ะคะมีมาตรการอะไรบ้าง
ครับ ก็การฟื้นฟูเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเมื่อเกิดเหตุแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดความเสียหายบนทางหลวงนะครับซึ่งตรงนี้กรมทางหลวงเองเนี่ยก็ให้ความสำคัญแล้วก็เร่งรัดนะครับในการที่จะฟื้นฟูนะครับแก้ไขซ่อมบำรุงนะครับให้การจราจรหรือการเดินทางของพี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถเดินทางได้อย่างสะดวกปลอดภัยและรวดเร็วนะครับซึ่งเราก็มีการประเมินทางด้านวิศวกรรมแล้วก็ทำการซ่อมแซมบำรุงรักษาตามข้อกำหนดต่อไปนะครับ
อืม อืม
ครับ
อย่างบางทีคือถ้าเกิดสะพานขาดก็ต้องทำสะพานแบรี่อะไรต่างๆ
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
ชั่วคราวแบบนี้
ครับ
นะคะ
ใช่ครับชั่วคราวครับ
ค่ะเมื่อสักครู่เนี่ยที่พูดถึงว่าหน้าฝนเนี่ยมันมีเรื่องของดินโคลนถล่มอันนี้นอกจากฝนอันนี้สำคัญมากเลยค่ะอย่างดินโคลนถล่มเนี่ยเป็นประเด็นอะไรที่กรมทางหลวงต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษด้วยไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
ปัญหาดินโคลนถล่มเนี่ยส่วนใหญ่ก็เกิดบริเวณที่ลาดเชิงเขานะครับหรือพื้นที่ที่มีความลาดชันนะครับกรมทางหลวงเองเนี่ยเราก็แบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับส่วนที่1ก็คือส่วนของการป้องกันนะครับ
อืม
ในแง่ของการป้องกันเนี่ยกรมทางหลวงเองเนี่ยมีการสำรวจพื้นที่นะครับทุกเส้นทางนะครับที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดดินโคลนถล่มนะครับแล้วก็นำเทคโนโลยีแล้วก็หลักทางวิศวกรรมเนี่ย เมื่อเราสำรวจพบเจอแล้วเนี่ยเราก็เริ่มทำการแก้ไขนะครับ อยากเรียนท่านพิธีกรทั้งสองท่านว่า
ครับ
ส่วนหนึ่งตอนนี้ก็คือเรามีการส่งเสริมการใช้หญ้าแฝกนะครับในการ
อ๋อ
อืม
ป้องกันการชะล้างพังทลายของพื้นที่ลาดชันซึ่ง
ค่ะ อืม อืม
ก็ได้ผลอย่างดียิ่งนะครับแล้วตอนนี้กรมทางหลวงก็ได้ขยายพื้นที่การปลูกหญ้าแฝกเนี่ยไปหลายพื้นที่ของกรมทางหลวงที่มีความเหมาะสมนะครับซึ่งตรงนี้ก็ใช้ควบคู่กับนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีต่างๆทางด้านวิศวกรรมเพื่อป้องกัน
เออ ค่ะ
การเกิดดินโคลนถล่มตรงนี้ได้ด้วยได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ
ครับ
อืม
ครับผมและในส่วนของการรับเหตุล่ะฮะ
ค่ะ
ก็ในส่วนของเมื่อเกิดเหตุก็อย่างที่เรียนนะครับก็คือว่าทางเราเองเนี่ยก็มีบุคลากรที่จะพร้อมสนับสนุนแล้วก็เปิดเส้นทางนะครับแล้วก็อำนวยการจราจรระหว่างเกิดเหตุให้รวดเร็วที่สุดนะครับแล้วก็แนะนำทางเลี่ยงทาง
อืมค่ะ
เลี่ยงให้กับประชาชนผู้ใช้ทางนะครับเพื่อให้สัญจรได้อย่างสะดวกซึ่งเราก็ร่วมมือกับตำรวจทางหลวงนะครับในการอำนวยการจราจร
อืม
ครับผม
อืมครับผมแน่นอนว่ากรมทางหลวงเองคงมีการเก็บสถิติเก็บข้อมูลรวมไปถึงเรื่องของการติดตามสถานการณ์น้ำฝนมีพื้นที่ไหนที่ต้องมีการระมัดระวังหรือว่าต้องดูแลเป็นพิเศษไหมฮะ
อืม อืม
ครับก็ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับหลังจากที่อย่างที่ท่านพิธีกรกล่าวตั้งแต่ต้นรายการนะครับว่ากรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยก็มีการประกาศเกี่ยวกับพื้นที่ที่มีฝนตกหนักเป็นระยะระยะนะครับ
ครับ
กรมทางหลวงก็เช่นเดียวกันนะครับก็มีการติดตามข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยามาโดยตลอดนะครับ
ค่ะ
อืม
ถ้าเกิดเหตุตรงพื้นที่ใดเนี่ยทางพื้นที่นั้นเนี่ยก็จะมีการเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามผลนะครับในส่วนของกรมทางหลวงเองเนี่ยมีอยู่2หน่วยที่เราช่วยในการบริหารการจราจรหรือแก้ปัญหาเรื่องภัยพิบัตินะครับก็เรามีศูนย์บริหารงานภัยอุบัติภัยนะครับแล้วก็ศูนย์บริหารจัดการจราจรอุบัติเหตุนะครับซึ่ง
อืม
สองศูนย์เนี้ยจะช่วยในแง่ของการอำนวยการจราจรในแง่ของการแก้ไขปัญหานะครับต่างๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับอุบัติเหตุหรืออุบัติภัยที่เกิดขึ้นบนทางหลวงครับ
อืมค่ะอย่างช่วงที่มีฝนตกเนี่ยนะคะมีคำแนะนำไหมคะใช้เส้นทางยังไงทั้งทางตรงทางโค้งค่ะ
ครับ จริงๆเนี่ยจากข้อมูลเนี่ยนะครับในช่วงที่กรมทางหลวงวิเคราะห์มานะครับเก็บรวบรวมมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับอย่างปีล่าสุดเนี่ยก็เป็นตัวเลขหนึ่งที่เราน่าสนใจนะครับก็คือว่าหลายท่านเนี่ยอาจจะคิดว่าบริเวณทางโค้งเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เกิดอุบัติเหตุ
อืม ค่ะ
มากที่สุดนะครับแต่ในข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับทางตรงเนี่ยนะครับเป็นจุดที่เกิดอุบัติเหตุได้มากนะครับ
อืม
อ๋อ
โดยประมาณถึง65%นะครับจะเกิดอุบัติเหตุบนทางตรงนะครับส่วนทางโค้งเนี่ยประมาณ15%นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะทางตรงหรือทางโค้งนะครับเมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้วมันก็จะเกิดความสูญเสียนะครับเพราะฉะนั้นกรมทางหลวงเองเนี่ยก็พยายามที่จะ
อืม อืม
ดูแล ให้คำแนะนำนะครับเกี่ยวกับผู้ใช้ทางหลวงโดยตลอดนะครับสำหรับถ้าเป็นช่วงฤดูฝนเนี่ยนะครับทางกรมทางหลวงเองเนี่ยอย่างที่เรียนตอนต้นก็พยายามจะเพิ่มทัศนวิสัยการมองเห็นนะครับแต่ก็อยากจะมีคำแนะนำให้กับผู้ใช้ทางก็คือว่าผู้ขับขี่เนี่ยอาจจะต้องเว้นระยะห่างระหว่าง
อืม
อืม
รถระหว่างขับขี่ให้มากกว่าปกตินะครับถ้าเกิดกรณีฝนตกหนักนะครับแล้วก็
ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าตกหนักจริงๆเนี่ยนะครับหรือมีสภาพน้ำท่วมเนี่ยท่านสามารถจอดพักได้ตามจุดพักรถที่กรมทางหลวงมีอยู่ได้ทั่วประเทศเลยนะครับ
ค่ะ อา
และขณะเดียวกันใช่ครับ Rest Area แล้วก็ตามหมวดทางหลวงนะครับซึ่งเรามีกว่า500แห่งทั่วประเทศเนี่ยท่านสามารถ
Rest area เนี่ยนะคะอืม
อืม
เข้าไปใช้
อืม
พักรถใช้บริการห้องน้ำได้ตลอดเวลานะครับซึ่งตรงนี้ทางกรมทางหลวงให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งครับ
ครับผม
อืมอืม
แน่นอนว่าสาเหตุหลักๆก็น่าจะเกิดจากเรื่องของการขับรถเร็วถูกไหมครับ
ค่ะ
ที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆ
ใช่ครับก็ส่วนหนึ่งคือการขับรถเร็วคือจริงๆเนี่ยนะครับสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุบนทางหลวงเนี่ยเราพบว่า3อันดับแรกเลยนะครับก็คือการขับรถเร็วเกินกว่าอัตราที่กำหนดนะครับ
ค่ะ อืม
ครับ
ส่วนที่2เนี่ยก็คือการตัดหน้าในระยะกระชั้นชิดและส่วนที่3ที่ทุกท่านอาจจะหลงลืมไปก็คือเรื่องของการหลับในนะครับ
อืม
อ๋อค่ะ
อ๋อ
ซึ่งปัญหาเนี่ย3ปัญหาเนี่ยนะครับก็มักจะส่งผลให้คนขับขี่หรือรถเนี่ยนะครับยวดยานพาหนะเนี่ยเกิดการเสียหลักตกข้างทางบ้างชนวัตถุข้างทางบ้างเช่นเสาไฟฟ้าต้นไม้ข้างทางอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
อืม
ซึ่งนำมาซึ่งความสูญเสียได้เช่นเดียวกันครับ
อืมนะคะ
ครับ
ต้องขอบพระคุณนะคะผอ.พงษ์พันธ์นะคะอย่างน้อยเราได้ทราบว่าในช่วงหน้าฝนนี้กรมทางหลวงเองมีมาตรการต่างๆเตรียมพร้อมรับมือ
อืม
ที่จะอำนวยความสะดวกแล้วก็ดูแลเรื่องความปลอดภัยให้กับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนแล้วก็ที่สำคัญที่ท่านย้ำคือถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหมายเลขโทรศัพท์1586อันนี้
ครับ ใช่
ใช่ครับ
โทรฟรีทุกเครือข่ายแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่
โทรฟรีทุกเครือข่ายใช่ครับ
นะคะคอยที่จะ standby อยู่ตลอด24ชั่วโมงเลยด้วยนะคะ
ครับ
ครับผม
ค่ะค่ะขอบพระคุณมากค่ะท่านผอ.คะ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะ